วันนี้จะพาไปดูบทวิเคราะห์จากสื่อแล้วก็สถิติของเอกิติเก้ที่เป็นเหมือนร่างทองร่างทรงของโรเบโตฟิมิโน่นะฮะขณะเดียวกันนะครับโจนนะครับก็เป็นร่างทองม้วนที่ตอนนี้แกบอกว่าไม่กลัวใครทั้งสิ้น สื่อแนะฉุกเฉินตอนนี้ต้องซื้อกองหลังแล้ว และก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันครับ สิบห้า ธันวาคมกับผมโคตรแอ็คครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ คอนโทร หกสิบหก นะครับกับดักยุงตัวเทพจากเกาหลีตัวนี้นะฮะใครที่บ้านมีปัญหาเรื่องยุงเยอะสุขภาพท่านก็ไม่ค่อยดีนะฮะถ้าแบบโดนยุงกัดเยอะๆแบบนี้ก็ คอนโทร หกสิบหก ตอบโจทย์นะครับเสียบปลั๊กทิ้งไว้ค่าไฟแค่เดือนละสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับใช้ได้แบบยาวๆห้าปีรับประกันคุณภาพนะครับราคาสูงกว่าตามท้องตลาดนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับตัวในท้องตลาดนะแต่ว่าคุณภาพดีกว่าใครที่สนใจนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับหรือตะกร้า Shopee ที่ผมแปะไว้ให้ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่อันแรกเลยนะครับ <coughs> ก็สถิติของอูโกเอกิติเก้ที่เราทราบกันแล้วนะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยทำสถิตินะครับยิงเร็วที่สุดในซีซั่นนี้นะ ของแบบในบรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีกแต่แค่วันเดียว สี่สิบแปด วิของเอกิติเก้โดนทำลายฮะ เนี่ยโดนทำลายโดยผู้เล่นอย่างมาเตอุสเฟร์นันเดสนะครับของเวสต์แฮมที่ยิงใส่วิลล่าในตอนต้นเกม ยี่สิบแปด วิแม่งก็ยิงแล้วนะฮะ <laughs> สถิติเรียกได้ว่าอยู่วันเดียวก็โดนทำลายเลยบ้าบอมากเลยนะฮะ อ่ะ ไหนๆ พูดถึงเรื่องเมื่อวานแล้วสักนิดนึงผมจะสรุปว่าภาพรวมของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สร้างโอกาสนะครับ Chance created นะครับ more chance นะก็คือ no Premier League team so far has created more chance คือไม่มีทีมใน Premier League ทีมไหนเลยที่สร้างโอกาสได้มากกว่าลิเวอร์พูลอะ ลิเวอร์พูลสร้างไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้ง ยิงครั้งเนี่ยติดบล็อกยิงออกยิงติดเซฟหรืออะไรก็ตามเข้าไม่เข้าไม่รู้นับรวมหมดแต่ว่าโอกาสที่สร้างได้ในการสร้างแบบเป็นโอกาสจบหรืออย่างเงี้ยหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้งอะแบบที่เป็นการสร้างโอกาสอะ แล้วเมื่อมาดู ค่า เอ็กซ์ จี ด้วยครับ สามสิบจุดสอง คือโอกาสยิงอาจจะเป็นร้อย สองร้อย สามร้อยครั้งผมไม่รู้ล่ะแต่คิดออกมาแล้วมันควรจะเป็นประตูอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ลูกแต่ซึ่งเราอาจจะยิงไม่ถึงนะเพราะยิงไม่ค่อยคมแต่ว่า โอกาสที่สร้างได้ทั้งหมดคิด เอ็กซ์ จี รวม สามสิบจุดสอง เนี่ยก็มากที่สุด ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แต่เราเจอปัญหาครับนอกจากเกมรับที่รั่วแล้วเกมรุกเราก่อนหน้านี้ก็แบบจบไม่ค่อยคมด้วย มันก็คือสองเรื่องผนวกกัน ใช่ไหมนั่นคือปัญหา ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องของซาร่ากันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คือเดินทางไปทีมชาติอียิปต์แล้วล่ะ แต่ก่อนจะเดินทางไปทีมชาติอียิปต์เนี่ย เดินผ่านตรง mixed zone หลังจบเกมล่าสุดนะครับ ก็เดินผ่านปุ๊บนะ คนข้างหน้านี่คือเจ้าหน้าที่ลิเวอร์พูลนะ และผมจำหน้าได้เลยคือนิวโจน แต่ก่อนเนี่ยเป็นนักข่าวสายหงส์ แต่ตอนนี้เขาไม่ทำนักข่าวสายหงส์แล้ว เขาเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ของสโมสรเลย เหมือนเขาเขา happy แบบนั้นมากกว่าอ่ะแต่หลักๆเราพูดถึงซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยนะฮะ เดินผ่านตรง mixed zone ในเกมล่าสุดที่ชนะไบรตัน นักข่าวถามว่ามีเวลาคุยกันหน่อยไหมซาร่า ซาร่าบอกว่า two week in a row two week in a row ก็แปลว่า จะเอาสองสัปดาห์ติดเลยเหรอ no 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 ไม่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 แล้วก็เดินผ่านไปเลย เรียกได้ว่าเรียกเสียงขำในหมู่นักข่าวได้เป็นอย่างดีเลยครับก็แบบ โอ้เพิ่ง bomb ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะให้กูพูดอีกแล้วเหรอ พอก่อน เออ นะแล้วอ่ะไหนๆพูดถึงโมแล้ว ตอนนี้เขากำลังไปรับใช้ทีมชาติครับ ก็มีโฆษณาเป็น spot น่าจะเป็นเป๊ปซี่ฮะนี่เป็นเป๊ปซี่ แต่เอาเป็นว่าพูดเป็นภาษาอียิปต์นะเขาก็อุ้มลูกเขานะมีมีลูกคนเล็กที่อยู่บนคอบนคอบนบ่านั่นใช่ไหมเรียกว่าขี่คออ่ะแล้วก็ลูกคนโตครับผมไป search มาแล้ว ชื่อว่ามัคค่าเนี่ยเขาก็มีคนที่แปลซับไปแล้ว คือมัคค่าเนี่ยถามพ่อว่านะลูกคนโตถามพ่อว่า พ่อทำไมพ่อต้องซ้อมด้วยเนี่ย วันหยุดทำไมพ่อต้องซ้อมด้วย ซาร่าก็บอกว่า ก็เพราะว่า I want to win ก็เพราะว่าพ่ออยากชนะไง มัคค่าลูกสาวคนโตก็ถามว่าอ้าวก็พ่อได้แชมป์มาหมดแล้วไม่ใช่หรือ เออ ก็พ่อได้แชมป์มาทุกอย่างแล้วอ่ะยังจะต้องแบบซ้อมอีกเหรอ หมายถึงว่ายังจะต้องแบบซ้อมอีกเหรอ ก็ได้ได้ทุกอย่างชนะมาหมดแล้วนี่ซาร่าบอก no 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 not yet for Egypt ก็คือยัง ยังไม่ได้ได้กับอียิปต์ไง ก็คือเหมือนเป็นการสงสารว่าสิ่งที่เขาต้องการหลังนี้คือการแบบได้แชมป์กับอียิปต์อ่ะ ก็ภาวนาฮะ ก็เอาใจช่วยขอให้ซาร่าทำสำเร็จสักที เมสซี่ยังเคยมี story แบบนี้เลยทำได้ในแบบตอนที่อายุเยอะๆ ขอให้ซาร่าเหมือนโรนัลโดเหมือนเมสซี่อ่ะที่ทำกับทีมชาติตัวเองได้นะ ขอให้ได้แชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับ ก็เอาใจช่วยนะ ทีนี้เรามาไล่เรียงกันเอาฟานไดก่อน ฟานไดก็บอกว่าเนี่ย <coughs> เขาขออวยพรให้ซาร่าเนี่ยได้แชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะ กลับบ้านมาแล้วก็แต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องอนาคตอ่ะไม่มีใครที่ไปควบคุมอนาคตของโมซาร่าได้ ซาร่าจะต้องเป็นคนเลือกอนาคตตัวเอง แต่ผมเนี่ยในเบื้องหลังอ่ะผมบอกเลยแค่ว่าผมอ่ะคุยกับโมซาร่าแล้ว แล้วผมก็บอกซาร่าว่าเฮ้ยเพื่อนอยู่ต่อเถอะ คือผมก็พูดในความรู้สึกของผมไปแล้วว่าอยู่ต่อกันเถอะนะ เองเป็นหนึ่งในผู้นำที่แบบร่วมกับข้าเลยนะเว้ยสู้ฟันฝ่ากันมานาน อยู่ด้วยกันเถอะ คือมีการอ้อนวอนกันประมาณนี้ แต่เขาบอกว่าสุดท้ายซาร่าต้องเป็นคนตัดสินใจ หลังกลับมาจากแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็คงต้องคุยกับสโมสรอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตามรายงานจากสื่อครับ สื่อก็รายงานตรงกันในหลาย ๆ เจ้าแหละว่า เดี๋ยวจะคุยกันรอบใหม่หลังกลับมาใช่ไหมฮะ คุยทีเนี้ยจะเป็นการคุยกันเรื่องอนาคตระยะยาวว่าจะเอายังไง จะย้ายเลยไหมมกราหรือจะเอาอย่างน้อยอยู่จนจบซีซั่นหรือจะอยู่จนหมดสัญญาเลยไหมอนาคตระยะยาวยังไง คือจะมาคุยกันหลังกลับมาจากแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็คือสักหลังกลางเดือน อาจจะต้นเดือนกลางเดือนมันแล้วแต่ว่าซาร่าจะตกรอบเร็วหรือได้ไปถึงแชมป์อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าถามว่า ตัวโมซาร่ากับครอบครัวมีความสุขที่ไหนมีความสุขที่นี่ ครอบครัวลงหลักปักฐานที่นี่มา เจ็ดแปด ปีแล้ว ลูกทรงลูกสาวก็แบบเรียนที่นี่ มีความ happy กับที่นี่อ่ะพูดกันง่ายๆแต่นั่นไม่ได้แปลว่าจะปิดโอกาสกับซาอุ เพราะซาอุเองก็จ้องตาเป็นมันคือถ้ารู้เลยว่าถ้าซาร่าพูดแค่คำเดียวว่าอยากย้ายซาอุเอาแน่แต่ถ้าซาร่ายังไม่อยากย้าย ก็อยู่กันต่อแต่จะอยู่กันต่อจนยาวแค่ไหนจนจบซีซั่นนี้หรือจนอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันหลังเบรกทีมชาติย้ำแบบนี้ครับ นะ มากันที่เรื่องราวของอูโกเอกิติเก้กันบ้างนะครับบทวิเคราะห์จากสื่อนะฮะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับฟอร์มตอนนี้เอาอย่างแรกก่อนฟอร์มในพรีเมียร์ลีกยิงเจ็ดประตูนะครับแล้วก็ทุกรายการยิงไปสิบลูกเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสถิตินี้ เป็นนักเตะคนแรกที่ยิง สิบประตูได้ก่อนโมซาร่าปกติในหนึ่งซีซั่นเนี่ยซาร่าจะยิงได้สิบลูกก่อนคนอื่น แต่มันจะมีคนที่ยิงได้สิบลูกก่อนโมซาร่าเนี่ยเป็นคนแรกในรอบหกปีเลยหกปีที่แล้วคนที่ทำได้คือซาดิโอมาเน่ในปี สองพันยี่สิบเก้า ยี่สิบ และเขาเป็นนักเตะที่มีค่าเฉลี่ยยิงโอกาสยิงนะสร้างโอกาสยิงต่อเกม สามจุดห้า ครั้งต่อเกมเนี่ยโดยประมาณนะ เป็นสถิติที่สูงที่สุดในตอนนี้ แล้วเกมกับไบรตันมีโอกาสยิงถึงเจ็ดครั้งแม้ว่าความแม่นยำในเกมกับไบรตันจะแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการยิงตรงกรอบแต่สำคัญคือเขาทำประตูได้ และค่าเฉลี่ยยิงประตูนะครับเขาบอกว่า นะมีการทำมาแล้วนะฮะ คือโอกาสต่อช็อตต่อช็อตหารเป็นค่าเฉลี่ยต่อแบบต่อช็อตคิดเป็นประตูออกมา ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ประตูเนี่ยตรงนี้ก็ดีที่สุดในทีมรองลงมาเป็นกักโป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง รองลงมาเป็นซาร่ากับเคียซ่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วก็อีซากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะเรียกได้ว่าด้านสถิติก็ยอดเยี่ยมเช่นกันแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยโอ้โห ยิงจ่ายหลายนัดมากนะในซีซั่นนี้เนี่ยดูตามนี้ได้เลย สุดยอด ทีเนี้ยบทวิเคราะห์จากอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ จากคุณจิมี่นะฮะก็ขอบคุณคุณจิมี่เอาไว้ด้วยสำหรับข้อมูล stat พิซซ่ากราฟอะไรพวกนี้นะฮะ เอางี้ไปนั่งพูดสถิติโดยรวมมันก็จะเยอะแยะไปหน่อยผมสรุปไปเข้าใจแล้วกันว่าค่อนข้างครบเครื่องอูโก้เอกิติเก้เนี่ย เกมรับก็ช่วยลูกกลางอากาศลูก intercept ลูก recover การวิ่งเข้าไปบี้ pressing ก็ก็ทำได้ดีใช้ได้ แต่ที่เป็น เยี่ยมเยี่ยมเลยคือการมีส่วนร่วม การ carry เนี่ยสุดยอดมากคือการพาบอลเนี่ยถ้านับในกองหน้าด้วยกันการพาบอลขึ้นหน้าแม่งคือแบบอันดับต้นๆอ่ะ เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมในกรอบเขตโทษก็เยอะ carry การบอลพาบอลขึ้นหน้าก็เยอะการมีส่วนร่วมในพื้นที่แดนสามก็เยอะ possession involvement การครองบอลร่วมส่วนร่วมการครองบอลก็เยอะแล้วก็สร้างโอกาสก็พอได้การเลี้ยงก็ดีระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายแล้วก็โอกาสยิง เก้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นคนที่หาโอกาสยิงได้ได้เยอะ อันนี้ผมสรุปพยายามองค์รวมนะ แล้วก็จากที่เราเห็นเขาเล่นนะ เขาจะเป็นกองหน้าที่ถอยลงมารับบอลแบบกึ่ง false nine แล้วก็ฉีกออกไปเล่นปีกซ้ายได้ด้วย ข้างขวาก็จะเจาะ half space หน่อย แต่ถ้าด้านซ้ายจะสามารถฉีกออกคล้ายๆปีกได้ในบางช็อต อ่าเราดูเลยฮะว่าแต่ละอย่างเนี่ยของเขายอดเยี่ยมมากครับ เห็นไหม อ่าอันนี้ช็อตจบสกอร์ว่าอยู่ตรงไหนของกรอบเขตโทษบ้าง นะช็อต การมีส่วนร่วมกับ carry การ possession นี่ยอดเยี่ยมจริงๆ เห็นไหม คือมันเป็นนักเตะที่ครองบอลดีมากนะฮะอูโกเอกิติเก้นะครับ แล้วเขาก็ในบทวิเคราะห์เขาก็มีการพูดถึงนะฮะว่าทำให้เขานึกถึงโรเบโตฟิมิโนและซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดกันนะว่า เป็นนักเตะที่มีความครบเครื่องไม่ได้เป็นหน้าหน้าเป้าจ๋าขนาดนั้น แต่แบบเล่นได้แบบ ครบอะ คล้ายๆโรเบโตฟิมิโนแต่ผมก็เห็นบางคนก็คอมเมนต์นะ และผมเห็นด้วยว่า มันเป็นไม่ใช่ฟิมิโนจ๋า มันเป็นฟิมิโนกึ่งกึ่งอองลี คือไม่ได้บอกว่าเก่งเทพขนาดแบบโอ้โห แต่มันเป็นส่วนผสมเราใช้คำว่าสไตล์แล้วกันส่วนผสมคล้ายๆแบบสองคนนั้นผสมกันอะแล้วก็อายุเพิ่งยี่สิบสามยังพัฒนาต่อได้อีกนะฮะ เออ ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ขอบคุณขอบคุณ Ophtus ด้วยนะครับ นี่ Ophtus รุ่น WAKU WAKU X Spy Family นะฮะรุ่นนี้นะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงเท่นะน่ารักนะครับ ขาแว่นแข็งแรงตามสไตล์ของ Ophtus เลยนะครับ ใครที่สนใจนะ แล้วก็กรองจากกรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดีด้วย ก็ไปที่เพจของ Ophtus นะครับ สั่งซื้อบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะครับ พิมพ์โค้ดส่วนลด KODACT ได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทด้วย ก็ฝากแว่นตา Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับ เคอร์ติสโจนนะฮะ แกสัมภาษณ์เอาไว้ สอง ประเด็น หนึ่ง เรื่องเลย เอาเรื่องแรกก่อน อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นครบ สองร้อย นัดให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่เจอราร์ดเคยทำเจอราร์ดเคยเป็นสถิติที่ที่ดีกว่าก็คือ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน แต่โจนเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ ปี สามร้อยสิบเจ็ด วัน ก็คือเป็นรองแค่เจอราร์ดจาก จาก สองพันสาม เป็นต้นมา คือแกก็บอกว่า โอ้โห บ้ามากๆนะนะเขาก็บอกว่าในฐานะของผมเนี่ย ผมคิดว่าเวลามันผ่านไปไวมาก ตั้งแต่เกมเยือนวูฟ เวลาผ่านมาหลายปี คือเขาได้ลงเกมแรกเกมเยือนวูฟและผ่านมาหลายปีเวลาผ่านมาเร็วมาก ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา ขอบคุณสตาฟ ขอบคุณโค้ชทุกคน ขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม ขอบคุณครอบครัว ตั้งแต่สมัยที่ผมนั่งแท็กซี่มาซ้อมอ่ะ เออ สภาพแวดล้อมของผม มันสร้างให้ผมเป็นแบบนี้ ผมเป็นเด็กสเกลเซอร์ นะ มันมีทางอื่นที่ง่ายกว่า แต่ผมเลือกทางนี้ เป้าหมายของผมมีอย่างเดียวในใจคือการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และตอนนี้ผมกำลังได้เล่นอยู่ และตอนนี้ผมก็มีรอยยิ้มบนใบหน้า ตอนนี้ผ่าน สองร้อย เกมแล้ว ผมหวังว่าจะมีอีกเยอะๆเลยนะ เคอร์ติสโจนว่าไว้แบบนั้น อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือแกพูดถึงเรื่อง นักข่าวถามถึงเรื่องว่าการแบบครองบอลของคุณนะยอดเยี่ยมมากเลย คุณเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าเนี่ยผมเก็บบอลไว้กับเท้าอ่ะ ก็รู้มันมันเป็นสิ่งที่ผมมั่นใจที่สุดนะการเก็บบอลไว้กับเท้าแต่ว่าหลายๆคนก็ผมรู้ว่ามีคนวิจารณ์ผมว่าเฮ้ยเก็บบอลไว้กับตัวมากเกินไปเปล่าปล่อยบอลจากเท้าช้าไปไหม มันก็ส่วนหนึ่งแหละผมก็อาจจะปล่อยบอลช้าไปแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นชุดความคิดที่ว่าผมอะ ไม่อยากจะรีบออกบอลคือผมมั่นใจเมื่อบอลอยู่ที่เท้าและไม่อยากจะรีบออกบอลไปให้เพื่อนที่อาจจะยังแบบ ไม่ได้อาจจะถ้าจ่ายไปเนี่ยแล้วจะโดนบีบอาจจะเสียบอลได้อาจจะโดนตำหนิได้งั้นผมขอเก็บบอลไว้กับตัวดีกว่านั่นน่ะอารมณ์ประมาณว่า เออ ถนัดแบบนี้ แต่ช่วงหลังออกบอลเร็วขึ้นนะก็คือคงไปปรับเรื่องนั้นนะเพราะตัวโจนก็บอกว่าผมก็ปรับอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ปรับ แต่แค่อธิบายชุดความคิดว่าก่อนหน้านี้คิดแบบนั้นเพราะอะไรแต่ตอนเนี้ยถ้าใครจะมา pressing ผมนะ ก็ต้องพยายามทำอะไรเยอะหน่อยอ่ะก่อนจะ press ผมได้นะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ นะแล้วก็ดีใจที่โค้ชส่งลงแต่ถ้าต่อให้ไม่ส่งลงตัวจริงเขาก็พร้อมที่จะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปและเมื่อโอกาสมาถึงจะได้ลงกี่นาทีก็ตามจะคว้ามันเอาไว้และทำให้ดีที่สุดโอ้โห เนี่ยนะฮะมหาเทพ เคอร์ติส โจน นะฮะส่วนโกเมสอย่างที่เราทราบกันว่าเจ็บและอาร์เนอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าเจ็บเบามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอเช็คเพิ่มเติมนะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแต่ที่แน่ๆเกมกับสเปอร์ไม่น่าเล่นได้ ทีเนี้ย ทีนี้เรื่องราวเกี่ยวกับสื่อก็จี้เลยฮะ This is Anfield ก็บอกว่าแจ็คลัสบี้นะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลมันไม่เหลือกองหลังแล้วนะ เหลือเซนเตอร์อาชีพเนี่ยอ่ะเราไม่รู้โกเมสเจ็บแค่ไหน จะเบาจะหนักก็ไม่รู้แต่นะ nowadays เนี่ยคุณเหลือแค่ฟานไดกับโกนาเต้สองคนกาเฟนแบกอ่ะที่คุณเคยพูดว่าเล่นได้แต่กาเฟนแบกตอนนี้ก็รับบทบาทเบอร์หกอยู่อ่ะ เอนโดนี่ก็เจ็บข้อเท้าก็ไม่รู้ว่ากี่สัปดาห์ โกเมสก็เจ็บอย่างที่บอกเลโอนี่ก็น่าจะแบบรอปีหน้าฮะ ไม่มกมกรากุมภามีนาเมษาต้องมาลุ้นดูว่าเดือนไหน แล้วก็อีกคนนึงก็ option อ่ะล็อบโบเล่นได้ แล้วก็ถัดจากล็อบโบเนี่ยก็อาจจะเป็น อามาร่าเนาโรหรือไม่ก็ วิลิตี้ลักกี้ซึ่งแม่งคือดาวรุ่งอ่ะ ลักกี้อ่ะเนี่ย ลักกี้อ่ะครับผมยังไม่เคยเห็นแม่งลงเลยนะฮะซึ่งควรซื้อเขาก็บอกนะฮะ ในตลาดตอนนี้อ่ะมีชื่อเก่าอย่างมาร์เกอีเดอองมองเดเซจินโยเดบาสนะฮะของขับบูชนะ อ่าเซนโยเดบาสเนี่ยของของขออภัยของ ของลิสบอนเหมือนกับดิโอมงเดเลยแล้วก็มีโจเอลโอดอนเนสของขับบูชมีคอนสแตนตินอสคูริลาคิสของวูฟที่เราเคยเป็นข่าวเอ้ยของวบบวกนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้แต่ว่าที่แน่ๆบทวิเคราะห์เขาบอกว่า นี่มันต้องปุ่มฉุกเฉินต้องเอาแล้วนะ ส่วนเมื่อวานนี้ครับยิงให้เบรนท์ฟอร์ดได้เป็นลูกแรกครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ทำท่ากดเกมนะครับเพื่อรำลึกถึงโชต้าแล้วเขาก็บอกว่า เขารำลึกถึงโชต้าจริงๆแล้วก็ไม่มีวันลืมเลือนในอาชีพของเขาเขาไม่ได้ยิงประตูบ่อยในเมื่อยิงได้ เขาก็ขออุทิศลูกนี้ให้กับโชต้า ส่วนตำนานของเราครับอย่างเอียนรัตครับดาวยิงสูงสุด เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างหนักเลย เข้าโรงพยาบาลอยู่ในห้องฉุกเฉิน สอง อยู่ในห้องที่แบบ intensive care ไอ ซี ยู อ่ะ ถึง สอง วันด้วยกัน แต่ตอนนี้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วอาการดีขึ้น โอเค ปลอดภัยแล้ว โอ้โห ก็ถือว่าคนอายุเยอะๆนะฮะ แล้วมาโดนไข้หวัดใหญ่ก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็ขอให้หายหายกลับมาแข็งแรงไวๆอ่ะ ตอนนี้ก็คือพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับสำหรับเอียนรัชนะครับ ส่วนเฟเดโกเคียซ่าที่เราพูดกันว่าลูกนี้จริงๆหักเข้าซ้ายและปั่นยังได้เลย แต่ลูกนี้เลือกจ่ายให้ซาร่าใจกว้างเป็นแม่น้ำจริงๆ แล้วหลังจบเกมยังไปกอดซาร่าด้วยว่าพี่ผมทำเพื่อพี่เต็มที่แล้วนะ คือแบบไม่เห็นแก่ตัวใดๆทั้งสิ้น โอ้ขอให้ได้ตัวจริงบ้างเถอะนะเคียซ่าเอ้ย อันนี้ทิ้งท้ายฮะ มาดูกันที่แหมเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นคนหน้าเหมือนไอ้พวกตัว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 โจ๊กหน้าเหมือนนะอาฟานไดเดินมาหาฟิมิโน่นะฮะฟิมิโน่กำลังอยู่ตรงลานจอดรถแล้วก็งงๆใครมาวะเนี่ย แล้วก็มาทัก Hello how are you แล้วมันก็บอกฟานไดฟิมิโน่บอกฟานไดอาริซงเบเกอร์คือคนหน้าเหมือนหมดเลยไง มันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่ว่าดูออกไง
How are you? You okay?
เออ
Mbappe, how are you?
แล้วมีเอ็มบัปเป้ตัวเตี้ยด้วย แล้วก็เมสซี่
How are you? Messi?
แม่ฟิมิโน่นี่แกแบบเรียกได้ว่าเป็นกันเองจริงๆนะพวกนั้นก็ขำอย่างเดียวเลยนะฮะ เออ อ่ะ ขอบคุณ Bosch Charity Run สองพันยี่สิบหก ด้วย Forward Together รวมพลคนวิ่งแบ่งปันสร้างสรรค์ยั่งยืน ใครที่เป็นสายวิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าได้ได้เป็นการกุศลด้วยเนี่ย แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ก็คือ แปด กุมภาพันธ์ปีหน้าที่สวนเบญจกิติ Forest Park ก็สวนเบญจกิติกรุงเทพมหานครนะครับ สมัครได้เลยนะ รายได้นำไปสมทบทุนนะกับมูลนิธิทักษะเพื่อชีวิตด้วย แล้วก็พวกเสื้อพวกอะไรของในงานหลาย ๆ อย่าง จะเป็นสิ่งที่ทำมาจากสิ่งที่รักแวดล้อมรีไซเคิลได้อะไรพวกนั้นนะอย่างเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือว่าสมัครสมาชิก donate Super Chat Super Sticker เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดี